นั่นไง นั่นไงจ้องจะหาปลาไหลอีกแล้ว โอ้ชอบสไตล์การขับรถเสี่ยท็อปมากเลยครับ แกนี่ขับรถแบบ สุดมาก ถ้าเป็น ภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าโอ้โห ขับโหดมันโกรธใครมาเลย ดู สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาชม เสี่ยท็อป ดันดินปรับพื้นที่สักหน่อยนะครับผมก็ ไม่หน่อยนะฮะเยอะเลย เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยเดือนตุลานะ ปรับ ที่สูงลงไปใส่ที่ต่ำนะครับ ก็ทำเป็น slope หากันให้มันปลูกอ้อยได้เนาะ แกก็เช่าที่ตรงนี้ไว้เยอะอยู่นี่ฮะ แต่จะถมลงมาเป็น slope พอให้มันปลูกอ้อยได้นะครับ เอาไปทางไหนแล้ว โอ้แรงจริงๆฮะรถเสี่ยท็อปคันนี้ 7610 เทอร์โบ ชุดด้านหน้าที่เฟิร์ส8 ฟุตนะฮะชุดด้านหน้า ยางก็เป็นสเปคของ6สูบเลยฮะ ยางหลัง38ยางหน้า28นะครับผม โอ้ชุดด้านหน้าทีเฟิร์สนี่ม้วนดินดีมากเลยครับผมไปเจอหลายคันแล้ว ม้วนดินดีจริงๆฮะชุดด้านหน้านี่ของ TT First นี่ การันตีนะ เพราะว่าผมไปถ่ายรถมาหลายคันถ้าเจอของ TT First นี่ บอกเลยว่าสุดยอด เสียงดุดันมากเลยครับ 7610 ตัวนี้ ทีเด็ดของเสี่ยท็อปเลยครับ ตัวแรง คลิปนี้ คิดว่า น่าจะไม่จมนะคลิปนี้เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ามัน ดินมันไว้ใจไม่ได้ครับดินอยู่นี่ จะจมก็จมเอาดื้อๆเลยนะครับ ลงไปทำไมอ่ะ จะลงไปไหนจะลงไปหาปลาไหลเหรอ <laughs> จ้องจะลงหาปลาไหลอยู่เรื่อยเลยเสี่ยท็อปนี่ เนี่ยมีสโลเหลืองอยู่ใกล้อุ่นใจหน่อยว่างั้น อ้าวเห็นสโลเหลืองไม่ได้แล้วไปยาวเลยคราวนี้เอา ไปไหน ไปด้วยกันกับรถขุดเหรอ <laughs> เนี่ย รถขุดลงมาก็ต้องเอามือแทงดูก่อนนะครับว่าไหวไหม อ่ะตรงนี้แข็งอยู่ครับ แน่แน่แน่อย่านะ อย่านะ <laughs> เสี่ยท็อปนี่แกเห็นสโลเหลืองอยู่ใกล้แกจ้องจะหาปลาไหลอย่างเดียวเลย นั่นไง นั่นไงจ้องจะหาปลาไหลอีกแล้ว โอ้ชอบสไตล์การขับรถเสี่ยท็อปมากเลยครับ แกนี่ขับรถแบบ สุดมาก ถ้าเป็น ภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าโอ้โห ขับโหดมันโกรธใครมาเลย ดู แกขับไม่กลัวจมเลยครับ เสี่ยท็อปนี่ ไว้ใจได้เลยเรื่อง เนี่ย ไว้ใจได้เลยเรื่องความแรง7610ถ้าไม่แรงจริงคงไม่ใส่ยาง38หรอกครับ ยางใหญ่ก็ได้เปรียบหน่อยครับ จมยากอยู่ครับ ยางใหญ่ โอ้ สุดติ่งจริงๆนะเสี่ยท็อปขับรถนี่ ถ้าใครไม่เคยรู้จักแกก็จะหาว่าแกโชว์กล้องเนาะ ปกติแล้วแกก็ขับรถแบบนี้อยู่แล้วครับ ส่วนมากคนที่ขับรถแรงๆ เขาจะแต่งเต็มนะครับรถนี่ดูดิฮะ วันนี้ท่วม แกบอกว่าแต่งหมดเยอะขนาดนี้จะให้ขับเบาๆได้ยังไงเนาะ รถมัน ต้องใช้แรงนะฮะเวลาดัน เดี๋ยวจะหาว่าแกชูกล้องไม่ใช่นะครับ สไตล์การขับของแกเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเสี่ยท็อป ถ้าใครได้ติดตามผลงานแกก็น่าจะรู้นะครับผม ดูฮะอัดดินมาเต็มใบมีดเลย ใบมีดที่เฟิร์ส8 ฟุตนะครับนี่8 ฟุตล้นๆเลย โอ้โห ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ